เนี่ยอ๋อเหมือนเป็นทหารเวียดนามอ่ะ
หนังหมาอยู่ตรงไหน
ใส่ชุดเยอะ
<laughs>
เออแล้วสีเข้ากันอยู่ แต่หมวกนายไม่ผ่านนะจะบอกให้นายต้องใส่หมวก ลายลายทราย อ้าวฉันเอาไป ละลายหมดแล้วช่างมัน ทำไมออฟมีผมอะ
ดำล้วน <laughs> มีผมไหน
ใช่ตัวออฟมันมีผมทำไมตัวพี่เอ็มหัวล้าน
ไม่มีไม่ใช่เลย <laughs> ไม่รู้
เกิดที่หลังเหรอ
เพื่อ
ตัวฉันหัวล้านดูหัวเหม่งเลยเนี่ย
<laughs> กระสุน AK กลายเป็นเยอะสุดเฉย
ไหนลองทดสอบปืนดีสิ ไม่โดนเลยค่ะ
แรงเบี้ย
เฮ้ยมัน drop ไรเฟิลนี่หว่า เฮ้ยพวกนี้มัน drop ไรเฟิลเดี๋ยวลงไปเอากัน เนี่ยอี mosin เนี่ยมัน
ไม่ดรอปไรเฟิล
reload ช้า ไม่น่าละมันยิงพี่อะโดนโหมัน drop ไรเฟิล ไอ้พวกนี้มัน drop mosin กัน ก็ไปเก็บมาซ่อมไปสิจ้ะ
แต่เสียงเพลงอะยังอยู่
มันแวนมันแวน
เพื่อมอไซค์ล็อก
อ้าว3618อุ้ยฉันจะตัดท่อนนี้ออกเดี๋ยวคนมาขโมยรถฉัน
<laughs> ให้เขาขโมยไปเถอะเขาจะได้รู้ว่าเป็นแฟนตัวยง เขาจะบอกพี่ผมมีมอไซค์พี่ <laughs>
<laughs> ฉันจะฆ่าแก
พี่เอาไหม
<laughs>
<laughs> ฉันจะเอาระเบิดมาแปะบ้านแก <laughs> แล้วก็ไปบึ้มบ้านเขา
โอ้ไกลอยู่นะ
บอกแล้วไกลต้องเข้าไปตรงป่านั้นอะตรงไป มันจะมีเหมือนบ้านหรือกระต๊อบอะไรนี่แหละในป่าที่มันหนาๆเนี่ย
เขาเคยมา
ไม่ใช่พุ่มนี่ไปอีก ดูในแผนที่สิ
พุ่มไหน
นั่นน่ะพุ่มซ้ายอะ
เออมัวแต่มองแผนที่
ซ้ายอีก นั่นน่ะกระต๊อบน้อยนั่นน่ะ
นี่เป็นบ้านคนหรือเปล่า
<laughs> เขาเข้าไปเถอะอย่างน้อยก็บ้านเขา เพื่อเห็ด
ไหน โอ้เห็นแล้ว เออแล้วนายยิงมันทำไมล่ะ
เอมินี่ มันยิงว่ะ
<laughs> นายยิงมันอะ เออมันยิงฉันเหมือนกัน
เอื้อยิงโดน เอื้อยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
นายไม่แม่นสไนเลยนายต้องบุกแล้วแหละ
ฉันยิงหัวยิงไม่โดน
โอ้โหยิงหัวยากต้องเล็งท้องมัน เสียงอะไร
ใครมายิงใกล้ๆ
เออมันเหมือนมีตัวยิงใกล้ๆโอ้นี่ไงอ่ะ
โนสโคป
โอ้ยตายเด้อแล้วฉันจะใช้ไรเฟิลยิงมันเหรอ
โนสโคปเลย
แน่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  อุ้ยมาอีกแล้วโอ้มาอีกแล้วมันกระโดดด้วยมันหลบด้วยเหรอ
ยิงมาใหญ่เลย เดินมาเลย
โอ้โหเยอะอยู่เด้ออ๋อ ด้านหลังนะ เข้าบ้านเขาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ออฟอยู่ไหนเนี่ย
ตาย
ใครตาย
มันสิ
<laughs> จะคิดว่านะ
โยนระเบิดไป
จะคิดว่านายตาย
มันล่วงกันไปสองสามตัว เนี่ยตรงเอามีกองเต็มแต่เห็นเลยในตึก
ใช่พี่เห็นในตึกมันวิ่งอยู่ตัวนึง น่าจะไปทางออฟแล้วอะ ฝั่งพี่แอนไม่เห็นละ กดชิป โหมันเป็นที่แคบเลยออฟเล็งยากอยู่นะ
เราก็เลยเอาปืนขึ้นมา ตัวสุดท้าย
อ่ะ คอมพิวเลยเหรอ
ขโมยของเลย ของต้องเป็นของฉัน
ฉันก็ว่านี่มีกระเป๋า
ของต้องเป็นของฉัน
กล่องคืออะไรดูหน่อย
ไม่เห็นมีกระเป๋าเลย
กระเป๋ามีตัวที่นอนอยู่ได้กระเป๋า
กล่อง
เป็นปีศาจฉันเอง ได้ขอกระสุน
You guided me out the dark.